ทอง อ้ายเงียบเงียบเงียบทองเงียบทอง ทองมานี่ก่อน ทองมานี่เร็วทองมา ทองมา ทองมานี่เร็ว ทอง ทองมานี่ก่อน อ้ายอ้ายอ้ายเจ็บ หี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  ทอง ทอง ทองมานี่ก่อนเร็ว ทอง ทอง เลียทำไมคะเลียทำไม อืม ไหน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 อ่ะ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  อืมอืม อืม อืมอืม อืม